เมื่อโจทย์ที่ผ่านมาต้องบอกได้เลยว่าดูเดือดขั้นสุดไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวความหนักใจจึงตกมาอยู่ที่คณะกรรมการที่ต้องตัดสินแพ้ชนะทีมไหนจะคว้าแต้มไปครองได้ไปรับชมกันต่อได้เลยครับ
มาลุ้นกันในโจทย์นี้นะครับของทั้งสองสีฮะตอนนี้คะแนนเท่ากันอยู่หนึ่งคะแนนเท่ากันนะครับเชิญคณะกรรมการครับเริ่มที่คุณครูให้ใครครับ แดงหรือน้ำเงินครับผม ใครดี
ต่างคนก็ต่างทำได้ดีในในในทางเพลงที่ตัวเองเลือกมา และมันเป็นเวอร์ชั่นที่ที่สามารถบอกได้ว่าเป็นเวอร์ชั่นลีโอเป็นเวอร์ชั่นของเต้ยได้เลย ตัดสินไม่ได้ครับให้เสมอครับ
เสมอครับได้ไปก่อนคนละหนึ่งเสียงจากคุณครูสลาครับท่านต่อมาครับ แม่สุให้ใครครับ แดงหรือน้ำเงินครับใครดี
หญิงชอบทั้งคู่นะคะ มันมีอยู่แค่จุดนิดหนึ่งที่แม่รู้สึกว่าตรงนี้มันเสียคะแนน ของลีโอนะลูก
แม่จ๋าหนูกลับมาแล้ว
อ๋อ ตรงนี้นะฮะ
แม่จ๋าหนูกลับมาแล้วจ้า
เฮ้ยเสียงพลอยคนสวยนี่พลอยจ๋ากลับมาแล้วเหรอจ๊ะ
ก็เลยแพ้เลยลีโอ
ก็เลยให้เสมอเลยลูก
เสมอครับ
ตอนแรกจะชนะนะเพราะเสียงพูดนี่แท้ๆเชียว
ครับผมอ้าวเสียงสุดท้ายครับอโนตให้ใครครับ เสียงตัดสินครับ แดงหรือน้ำเงินครับ ใครดี
มติเอกฉันท์ครับเสมอครับ
เสมอครับ ได้ไปสีละหนึ่งคะแนน อ่าภาพรวมตอนนี้เป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
สรุปคะแนนการแข่งขันเพชรสีน้ำเงินคว้าหนึ่งคะแนนนำทีมเพชรสีแดงได้จากโจทย์เกมหนีตายเพชรสีแดงคว้าหนึ่งแต้มตีตื้นได้จากโจทย์บทเพลงแชมป์และเพชรทั้งสองสีคว้าไปทีมละหนึ่งคะแนนจากโจทย์เพลงฮิตติดกระแสจึงทำให้ตอนนี้ครับเพชรทั้งสองสีมีคะแนนเท่ากันทีมละสองแต้ม
โอ้โหถือว่าเป็นการประเดิมศึกครั้งนี้ที่ผมว่าดีนะ
ครับดีครับ
ยังไม่มีใครนำเสมอกันอยู่สองต่อสองคะแนนนะเป็นไงฮะโค้ชก้องวันนี้ภาพรวม
เหมือนการลองทีมใหม่ครับเพราะว่าพี่ๆน้องๆของเราแต่ละคนคือทุกคนคือผู้ชนะเป็นแชมป์มาหมดแล้วเราก็ไม่ได้มีความเก่งกาจอะไรไปกว่าเขาผมก็ศึกษาเอาจากน้องๆซีซั่นหนึ่ง สอง สาม สี่มาเรื่อยๆพี่ๆน้องๆเราเอามาเอามาปรับใช้ในชีวิตตัวเองด้วยแล้วก็พวกเราทุกคนนั่นแหละเหมือนเป็นครูให้กันและกันทีนี้เราจัดขึ้นมาเพื่อให้พวกเราได้มาโชว์ความเป็นตัวเองให้ผู้ชมทางบ้านตัดสินและการตัดสินนั้นมันก็ส่งต่อไปกันว่าถ้าเกิดว่าความชอบนั้นได้รับวงกว้างมันก็จะมีงานจ้างและก็จะมีรายได้เข้ามาในครอบครัวครับ
ครับ
โค้ชเบิ้ลครับ
ก็ต่อยอดจากที่พ่อครูสลาบอกครับว่าเราอาจจะกลายเป็นแชมป์ในพื้นที่ที่ผ่านมาแต่วันนี้อยากให้ทุกคนตัดเรื่องนั้นออกไป เราไม่จำเป็นต้องมาหาว่าใครคือหนึ่งในตัวเต็งที่จะเป็นแชมป์แต่เรามาหา พี่น้องเราทุกคนให้ให้ สักวันหนึ่งให้ไปอยู่ในใจของประชาชนที่รับฟังเราแล้วก็ผู้จ้างประมาณนี้
ครับผมขอบคุณนะฮะโค้ชก้องโค้ชเบิ้ลด้วยนะครับขอบคุณครับ ครับผมน่ารักมากน่ารักที่สุด ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ ขอบคุณทีมเพชรสีแดง และขอบคุณทีมเพชรสีน้ำเงิน ขอบคุณพี่ๆวงกลาดแบน เตรียมพบกับปรากฏการณ์ใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนเมื่อนักแต่งเพลงจากทั่วฟ้าเมืองไทยจะมาโชว์ฝีมือและผลงานของตัวเองให้เหล่าศิลปินชื่อดังได้คัดเลือก จากบทเพลงนั้นจะกลายเป็นซิงเกิลใหม่ของศิลปินดังร้อยล้านวิวร่วมด้วยทีมโปรดิวเซอร์มือทองครับพี่เบิ้ลปทุมราชก้องห้วยไร่และแจ๊สปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กในรายการ Song Rider ทุกวันพุธสองทุ่มห้านาทีเริ่มพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ทางช่อง Workpoint กฎหมายเลข ยี่สิบสาม คุณผู้ชมครับเพชรตัดเพชรแชมป์ตัดแชมป์สนับสนุนโดยเงินชัยโยประกันเงินด่วนครบจบที่เงินชัยโย วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าพบกับการแข่งขันแห่งศักดิ์ศรีแชมป์ที่ไม่มีใครยอมใครในโจทย์เกมหนีตายที่มีแต่ความอลเวง
เกมนี้ฮะเป็นเกมวาดรูปถ่ายเพลงฮะโค้ชจะเป็นคนวาดรูปนะฮะแล้วก็ต้องเลือก ลูกทีมหนึ่งคนมาทายว่าภาพที่เขาวาดเนี่ย
ครับ
เป็นเพลงอะไรห้าพยางค์นะครับเพลงนี้เริ่มครับ
ดอกหญ้าในป่าปูน
ดอกหญ้าในป่าปูนถูกครับ
ถามเห็นของผมของผมก็ชัดกว่าเขาไม่ได้มองของผัวตัวเองเลยอ่ะ
เดี๋ยวมาดูฮะนี่ฮะ
ดูดิพี่เอามาฝั่งเดียวกันน่ะ
อ๋อนี่ครับนี่นะ
แล้วเด็กเขามันไม่รู้จากเพลงอ่ะ
นี่ต่อ
ผมไม่รู้จักเพลงอะดิ
เด็กมันก็
อ่ะก็คุณเลือกเองไงผมบอกให้เลือกคุณเลือกทีมเอง
และโจทย์ที่จะพาให้ทุกคนต้องกลับมานึกย้อนถึงความสำคัญของตัวเองในเรื่องของความรักโจทย์เพลงคนสำคัญหรือตัวสำรอง
ผัวเก่าคนนี้นั้น ทุกวัน ยังคือโทษเจ้า
ลุงนิ่มคือคือฮีโร่นะ คือฮีโร่ของคนลูกทุ่งอาวุโส เพราะว่าทุกเสียงทุกบทบาทที่ลุงนิ่มแสดงออกผ่านสื่อตรงนี้เนี่ย มันจะมีส่วนต่อ ทั้งคนร้องและก็คนฟังในสังคมไทย อยากให้คนรุ่นลุงนิ่มถูกจ้างงาน และก็ลุกขึ้นมาร้องเพลงและไปไหนก็สามารถประกอบอาชีพได้จนเกษียณหรือจนกว่าจะไม่มีแรง
อยากหลับตาในอ้อมกอดเธอเหมือนใคร คนนั้น คนที่ฉัน
ยากนะครับที่ จะสะกดคน ได้ขนาดนี้วันนี้ perfect ครับเปิดตัวได้ดีมากครับ
และโจทย์ที่จะชวนให้ทุกคนเซิงหน้าเวทีไปด้วยกันในโจทย์เพลงใครไม่ลำแต่หมอลำ
มีอะไรมันพังไปเพื่อนที่มาที่เราทำเบาเราซ่อมได้ ก็ซ่อมให้
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพลอไม่กินไม่นอน
เออคือพี่เนี่ยเป็นคนแพ้คนน่ารักแล้วก็กลัวจะหักห้ามใจไม่อยู่
เออกลัวเมียรู้ก็บอกมาเถอะพันเอ้ย
เอ้ยนักดนตรีใครพูดวะ
ดีดี
อ๋อ น้องนุ่งครับ
ถ้าน้องไม่นุ่ง
พี่ก็ไม่นุ่ง
ความสนุกทั้งหมดนี้รวมไว้ทั้งหมดแล้วในเพชรตัดเพชรแชมป์ตัดแชมป์ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ